ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวภาคนี้นะครับเราจะมาเล่น map นะฮะเอ้ยเกมนะฮะ ที่เดิมนะฮะเจ้าเดิมนะครับเกมนี้มันชื่อว่าโบอะไรนะ Riffs Bow Riffs
นะฮะ
<laughs> อะไรก็ช่างนะฮะเกมนี้จะมีลักษณะก็คือเป็นพื้น TNT นะแล้วเราก็ยิงปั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 งนะฮะก็คือ
ยิงที่หัวเกอร์ฮะ
ธนูนะฮะมันจะเป็นธนูชนิดไฟนะยิงปุ๊บนะฮะพื้นที่เป็น TNT มันก็จะหายไปนั่นเองนะฮะ
ต้องยิงใส่หัวเกอร์ฮะชนะแน่นอน
แล้วก็เอาเล็งไปอ่ะ3 2 1
คริ
คริ
เริ่มขึ้นแล้วฮะอ้าวยัง
หา มุมที่ดี
ไหนเกอร์อยู่ไหน
อยู่ช่าง <laughs> มันเถอะ อยู่เราวิ่งอยู่ขอบขอบ4
ยิงเกอร์ฮะ
3 2 1ยิงไอ้นี่เลยประเดิมแรกเลยมันตายแล้วโอ้โหว้าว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  โอ้ คือตอนแรกนี่ไม่ต้องยิงมากนะฮะท่านผู้ชมนะฮะไม่ต้องยิงมากนะฮะวิ่งให้รอดก่อนเถอะนะฮะ รอจนคนน้อยๆก่อนอ่ะแล้วก็อย่าวิ่งแล้วก็อย่าขุดหลุมเองแล้วก็ตกลงไปเองด้วยมันทุเรศ
คริ เกอร์ตายยังฮะ
ยังฮะ ตายแล้วบอก ตายแล้วจะบอกยู่ เราหลอย
โอ้ยตกตาย เต่งแป๊บ
อ่ะเฮ้ย
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยโรงเรียนจีนตายละ
ไหนฮะอยู่ฝั่งไหนฮะคุณเกอร์
ตอนนี้อยู่ตรงใน สนาม ตายแล้วยังตายแล้วใช่ป่ะออยอ่ะ
ใช่
อือฮึไอ้นี่มันไม่ใช่ game mode แล้วมันบิน
คริ ไหนไม่ใช่ game mode แล้วบิน
<laughs> ก็เนี่ยไม่ใช่ game mode เนี่ยโบสปลีฟอะไรเนี่ยสปีลิฟ โบสปีฟอ่ะ
ข้าเห็นพลังงานบางอย่างที่หน้าเจ้า ข้าเห็นพลังงานบางอย่างที่หน้าเจ้า อันยอง
Google แป๊บโบสปีฟ
Bospleef.
เอ๊โบสปีฟจริงๆด้วย
มาลงไปเล่นด้วย
เดี๋ยวมันมี triple shot ด้วยเหรอแล้วก็มี double jump ด้วยทำไมเราไม่รู้วะออย
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
มี double jump ด้วยอ่ะ
ที่นี่แต่ที่แน่คือลงไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ลงไปต่ำมากไม่ได้เพราะมันเป็นการขัดขวางลูกธนูไง
อ๋อ เหลืออีก5 คนนะ
ฮะ
Sound resumed.
ไอ้ เหลืออีก4คนแล้วฮะจังหวะนี้
นี่ อีคนนี้ที่มันยิงเราตกมันตายแล้ว
เหลืออีก3คนฮะ เหลืออีก2คนฮะตอนนี้1-1ฮะ เป็นการต่อ
เป็น
สู้ของเดอะ
หนึ่งต่อหนึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยจริงๆนะฮะ
ถูกนะฮะ
เพราะว่ามันจะมีคนเดี๋ยวมันจะมีคนหนึ่งที่เอาแต่วิ่งนะฮะแล้วก็มีคนหนึ่งเอาแต่ยิงอย่างเช่นนักตัวอย่างตรงนี้เป็นต้นไปนะฮะ
เป็นการต่อสู้
เห็นไหมฮะคนที่ยิงเอาก็ยิงเอานะฮะพอเริ่มจะนั่นปุ๊บก็อ่ะ <laughs> อันนี้จะอู้ลุ้น
เป็นการยิงสวนฮะจังหวะนี้
ยิงสวนนะเอ้า สีขาวนี่ตายไปแล้วฮะเรียบร้อย
เริ่ม เรียบร้อยฮะ
GG
จบไปแล้วนะฮะสำหรับรอบแรก
GG
GG ไม่ G ฮะ BG ฮะ
แฮกเกอร์ what แฮกเกอร์
แฮกเกอร์จริงเหรอ
แฮกเกอร์เหรอ
มันบินได้อะ
เหรอเมื่อกี้เหรอ
มันบินได้อะ
จริงเหรอ เมื่อกี้บินเลยเหรอ
ได้
เอาคลิปนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยปะ
พี่คริ
ล็อบบี้6นะฮะตามเคย โบ
51ฮะเหมือนเดิม
ฮะ
51ฮะตรงกลางแถวแรก
ฮะมีเห็นแต่52อ๋อเจอแล้วปึ๊บ51 เข้าเรียบร้อยเอ๊ะคนแรกเลยแล้วเราก็ต้องรออีกตั้งนานเนี่ย
ปึ๊บ เคคริ เดี๋ยวก็มาฮะ มันมีห้องเดียว
เกมอะไรมันที่สุด TNT Run
ได้ เป็นการวิ่งตัดหน้าเกยสุดยอดมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เคเค
เย่เย่
เนี่ยฮะ
นะฮะ
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
เอ๊ะ skin อ๋อ
ก็รอนก่อนนะฮะให้คนเต็มห้องนะฮะจังหวะนี้
ฮะฮะเล่นเกมนี้ทำไมรู้สึกว่าแอร์มันไม่เย็นเลย <laughs> มันลุ้นใช่ไหม
ทำไมฮะ ถูกต้องฮะ
เอ้ยแต่แอร์มันไม่เย็นจริง
อย่างนี้ต้องโทษแอร์
มันไม่เย็นอะคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะ
แอร์กี่หรือเปล่า
อีแก่ <laughs>
<laughs>
ผวนให้เลยฮะ
จะพูดอยู่ว่าแอร์กี่หรือเปล่าห้ามหวน
อ๋อโทษ
เกอร์กัดก่อนฮะ
<laughs> 3 2 1เริ่มฮะ
เกอร์อยู่ไหนฮะต้องวิ่งตามหาเกอร์ยิงเกอร์ให้ตกฮะ
10 9 8 7 Bow Spleef นะฮะ รู้เป็นเกมที่รู้สึกจะ simple มากนะฮะ ปิ้ว อย่างไอ้นี่นะฮะ เราก็ลอยมันนะฮะ แต่ตอนนี้จริงๆนะ ไม่ต้องไปยิงชาวบ้านเขาหรอก
วิ่งอย่างเดียวฮะ
วิ่งยังเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะนะ เนี่ยเพราะว่าพอเราวิ่งปุ๊บเนี่ยแล้วมีคนตกไปตายเราก็จะได้เพิ่ม1 coin
หนึ่งครช
1 coin เฮ้ยโอ้โหโอ้โหยิงยิงยิงอย่างบ้าคลั่งมากเลย
ครช
ไอ้ขาวคนนี้โอ้โหเอ๊ะเวลามันยิง triple shot ทำไงนะ
ไม่รู้เหมือนกันกดสองทีเปล่า
ปึ๊บปึ๊บ ไม่เห็นเฮ้ยโอ้โห โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกดคลิกซ้าย2 ครั้งนะฮะ
กดยังไง
คลิกซ้าย2 ครั้งแล้ว
ซ้ายหรือขวา
คลิกซ้าย2ครั้งปั๊บ double click ซ้ายอะฮะแล้วมันก็จะยิงออกไป3ลูกพร้อมกัน ปิ้ว
ไม่ออกฮะ
แล้วแบบแล้ว triple shot ของออยเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ๋อเหลือศูนย์แล้วออกไปตอนไหนวะ
เออมันออกไปแล้ว
โอ้
ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มแอร์เริ่มทำงานเริ่มเย็นขึ้นมานิดนึง
เนชหนึ่ง
ตอนนี้เราก็วิ่งอย่างเดียวสอยข้างหลัง ไม่ทัน ไอ้ออยวัดดี ตึ๊บ ตึ๊บ เอ้ย โอ้ยไอ้ double jump ออย double jump มันทำเราตาย
อ้าวกดมันโดนมันเหรอ
ฮะเออเออกด
กดไปโดนมันเหรอ
double jump ปุ๊บเราก็จะหลุดไปข้างหน้าแล้วคราวนี้เราจะหันซ้ายแล้วมันก็ผลักลงไปทางไหนก็ไม่รู้แรงเฉื่อยมั่วจบเลยจบเลย ตายเลย
วิ่งแป๊บเดี๋ยวไม่มีที่วิ่ง
เอาให้ได้ที่สองให้ได้อะ เอาให้ได้ที่สองให้ได้อะ
โอ้ยตกเรียบร้อยไม่สองแล้ว
เออ ได้อันดับที่6อันดับที่7
เสียใจ
ไอเนี่ยที่มันยิงธนูมันเร็วๆนี่มัน
แฮกเกอร์เหรอ
แฮกเกอร์เปล่าอ่ะมันทำไมมัน
น่ะยิงรัวมากเลย
กรึบกรึบ
มันยิงให้ทีละรอบไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
ลองหาป้ายดูมันจะมีวิธียิงมั้ง มีไออันหนึ่งด้วยอ่ะ รีอะไรทุกอย่างอ่ะ
ดูดิ ทำไมมันเร็วเกินอ่ะใช่ป่ะดูดิไอ้เจ๊คนเนี้ย
เจ๊ไหนผู้หญิงเหรอ
เออ
ผู้หญิงผู้ชายเสื้อไอ้สีขาวใช่ปะล่ะ
สีขาวอ่ะเออ
สีขาวแฮกเกอร์แน่เลย
อืม
จะบอกมันแหลกก็ไม่ได้นะ
มันเร็วเกินนะ
เร็วเกิน เร็วเกินมนุษย์ ธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้นะฮะ ห้ามลอกเลียนแบบ
ดูดิยิงรัวแบบ เดี๋ยวอยากให้มันยิงแล้วมันตกเองจริงอ่ะ
บินได้หรือเปล่าคอยดูไว้ดี
อ่ะลองดูว่ามันบินได้ถ้าบินได้ก็ใช่อ่ะจริงๆแล้วอยู่ 2-4 คน
ชึบ ชึบ
เนี่ยมันยิงรัวเนี่ยดูแบบเนี่ยยิงไกลๆมันชาร์กแป๊บเดียวเองอ่ะ
โอ้ดูดิดูดิ
เออใช่ป่ะ
ใช่
มอสแน่เลยมอส ดูดิหูดู
มันยิงดิ
เออ
แต่ไม่มีใครทวงนะ
ไม่รู้
ดูมันยิงดิดูมันยิงดิ
อือหืออือหืออือหือ โอ้ ตายเอ้ยเอ้ย
ดูมันยิงดิโอ้โห
อืม รัวแบบ เป็นมินิกันเลยอ่ะ
ดูดิดูดิ
เออเออมันเร็วเกินอ่ะเออเฮ้ยเอาเมื่อกี้มันกระโดดอะไร
โอ้โห ดูมันยิงดิ เมื่อ
มันเร็วเกินอ่ะทำไมมัน
กี้เกิดหายไปไหมฮะ
เร็วเกินอ่ะ
หายไปไหมฮะเมื่อกี้
ฮะถ่าย
ส่งโมจังฮะ
โมจังอะไรเหรอไฮพิกเซลดิ
ส่งไปเลยฮะ
ส่งไม่รู้ขี้เกียจส่งปล่อยมันเถอะ
ช่างมันฮะบ็อกกี้
เอออย่าว่างั้นเลยเคยเล่นเกมอะไรไม่รู้อ่ะ มันมอสบินใช่ป่ะแล้วมันก็ไปอยู่บนต้นไม้ เราเห็นพอดียิงสอยแม่งปึ้งล่วงเลยฆ่าแฮกเกอร์ได้
เด ตบแล้วฮะจังหวะนี้เริ่มตบกันแล้วฮะตบกันแล้วจังหวะนี้ตบกันแล้ว
เออ เอาเราเคยชนะไอ้พวกที่ใช้แฮกเกอร์ประมาณเนี้ยพอเรายิงมันร่วงปึ้งแม่งงอนแม่งออกเลย
เด
สมน้ำหน้ามัน
เหมือนกัน
ดูดิ เร็วอ่ะเดี๋ยวเออ
ดูมันยิงดิ กิมดี้ Y2U ยิงฟาส Y2U ยิงฟาส
ยิงอ้าวมันยิงอะไร อ้าว ชี เดี๋ยว stop hacking what มัน อะ
ใช่ว่ะ
How do you come here then there คือก็ต้องถามก่อนว่าไอ้ Minecraft Fun underscore DK มันยิงได้ไง มันบอกว่า don't hack เห็นป่ะ
ได้
ไอ้อันอะไรอะ ไอ้ 2814ไขว่าแต่ไอเนี้ยมันยิงเร็วมากอะ
มันบอกมันแฮก ใช่
ตกลงใครแฮกกันแน่เนี่ย
I hack no
I have I know I hack no ฮะ ดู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 มันไอ้
ตัวมันยิงเด็
เออ
อ้าวเหลือคนหนึ่ง
มันอยู่ที่ไหนอะ อ๋อที่มันบอกมันแฮกแน่เลยใช่ป่ะ
นานแล้ว
เออแล้วมันไปไหนไม่รู้เนาะ
มันยิงเร็วมากอ่ะ
โอเค นะครับ จบไปอีกหนึ่งเกม เรียบร้อย Bows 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 Reap เหรอ ครับ
ใช่
โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย